ขอให้ทุกคนมีความปรารถนาที่จะให้เมืองไทยมีความพออยู่พอกิน มีความสงบและทำงาน ตั้งอธิษฐาน ตั้งปณิธานในทางนี้ ที่จะให้เมืองไทยอยู่แบบพออยู่พอกิน ไม่ใช่ว่าจะรุ่งเรืองอย่างยอด แต่ว่ามีความพออยู่พอกิน มีความสงบเปรียบเทียบกับประเทศอื่น ถ้าเรารักษาความพออยู่พอกินได้ เราก็จะยอดยิ่งยวดได้ เพราะฉะนั้นถ้าทุกท่านที่ถือว่าเป็นผู้มีความคิดและอิทธิพล มีพลังที่จะทำให้ผู้ซึ่งมีความคิดเหมือนกัน ช่วยกันรักษาส่วนรวมให้อยู่ดีกินดีพอสมควร ขอย้ำ พอควร พออยู่ พอกิน มีความสงบ ไม่ให้คนอื่นมาแย่งคุณสมบัตินี้จากเราไปได้ ก็จะเป็นของขวัญวันเกิดที่ถาวร และมีคุณค่าตลอดกาล
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พวกเราจะพาทุกท่านเดินทางไปยังศูนย์การเรียนรู้ชุมชนเศรษฐกิจพอเพียง ที่หมู่บ้านโคกก่องค่ะ แต่เอ๊ะมันอยู่ตรงไหนกันเหรอคะ
เรารู้ เดี๋ยวเราพาไปเอง
จริงเหรอ
งั้นไปกันเลย
ไปเลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ไอ้มื้อนี้น่าจะอันพวกหนูว่าจะมาอันสอบถามท่านพ่อผู้ใหญ่นะจ๊ะว่าไอ้
ครับ พอผู้ใหญ่บ้านเฉลิมเมืองพัก
โอ้อายุจักปีละจ๊ะพ่อ
อายุห้าสิบเจ็ดปี สี่ร้อยห้าสิบกว่าคนนี่เกือบห้าร้อย
อ๋อ
สี่ห้าร้อย ร้อยสิบแปดหลังคาเรือน อาชีพหลักเฮ็ดนาบ่มีบ่มีไร่มีหยังมีแต่เฮ็ดนาลูกเดียว
อ๋อ บ่ได้เฮ็ดแนวอื่นเลยบ่คะ
บ่บ่ปลูกหยัง
ปลูก
โดยมากสิคนหนุ่มคนพุทธหลังจากพออายุสามสิบสี่สิบปีนี่หลังจากนี้เขาจะเป็นงานในหม้องานก่อสร้างในหม้อบ้านเขาเนี่ย แต่หนึ่งก็ อย่าใช้เกินตัวนะ
อ๋อ
รู้จักออมเพราะว่ามันมีการออมเงินออมหยังอยู่มีกองทุน
ค่ะ อ๋อ
กลุ่มออมทรัพย์ออมหยัง
ค่ะ
รู้จักออมรู้จักใช้ อย่าฟุ่มเฟือยไป
จ้ะ
ปลูกมีที่ว่างก็ปลูกผักปลูกหยังกินเพราะบ่ได้ซื้อ
อ๋อ ค่ะ
ส่วนมากก็
อยู่แบบพออยู่พอกิน
เออพออยู่พอกินบ่ได้แม่นแม่นบ่ได้ขายก็พอได้เลี้ยงตัวเลี้ยงชีพพอได้ซื้อสิ่งที่เราบ่ได้ซื้อก็บ่ควรซื้อ
ค่ะ
เออนั่นล่ะมันเป็นเป็นซั้นล่ะบ้านนี้เป็นซั้นอาอาศัยซึ่ง เจ้าของตัวเอง
อืมพึ่งตัวเองเป็นหลัก
อาศัยพึ่งตัวเอง
ค่ะ ในที่สุดนะคะ กลุ่มของพวกเราก็ได้เดินทางมาที่จุดจุดนี้ นั่นก็คือ ศูนย์การเรียนรู้ชุมชนเศรษฐกิจพอเพียง ตามแนวพระราชดำริค่ะ ซึ่งตั้งอยู่ที่หมู่บ้านโคกก่อง หมู่ที่ แปด ตำบลคันธารราช อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคามค่ะ
ค่ะสำหรับเส้นทางการเดินทางมาถึงที่นี่นะคะ เราก็มาโดย ผ่านทางหน้าป้ายมมหาวิทยาลัยของเรานะคะเลี้ยวซ้ายมาค่ะขับตรงมาเรื่อยๆนะคะแล้วก็ขับมาประมาณห้ากิโลเมตรค่ะแล้วก็จะเห็นหน้าป้ายทางเข้าหมู่บ้านค่ะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะคะแล้วก็ขับเข้ามาเลยค่ะอีกประมาณหนึ่งกิโลเมตรแล้วก็จะมาถึงศูนย์ตรงนี้นะคะ
ค่ะ งั้นพวกเราไม่รอช้ากันแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกท่านเข้าไปข้างในกันเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ นี่ก็คือผู้นำต้นแบบของอ่าศูนย์การเรียนรู้ชุมชนเศรษฐกิจพอเพียงแห่งนี้นะคะ วันนี้นะคะพวกเราก็ได้มาถึงแล้วนะคะ ผู้ที่จะให้สัมภาษณ์แล้วก็ให้ข้อมูลของเราก็นั่งอยู่นี้แล้วนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตอ่าคุณพ่อได้แนะนำตัวก่อนค่ะ
<coughs> ผมชื่อนายบุญมา อามโฮง ครับข้าราชการบำนาญ จากเขตพื้นที่การศึกษามหาสารคามเขตหนึ่ง
ครับผมขอแนะนำตัวนะครับ ผมชื่อนายธงศักดิ์เพียชำนิ นะครับ ตำแหน่งก็ เป็นที่ปรึกษาศูนย์ เศรษฐกิจพอเพียง หล่อเลี้ยงชีวิต หมู่ที่แปดบ้านหกกอง สำหรับ ความเป็นมาตรงนี้ ผมกับอาจารย์บุญมา มีความคิด เริ่มมาประมาณเกือบสิบปีที่แล้ว ตอนนั้นท่านอาจารย์ยังรับหน้าที่คือเป็นรองผู้อำนวยการ โรงเรียนชุมชนบ้านลาด ทีนี้อาจารย์ เคยเคยมานั่งคุยกันอาจารย์บอกว่า ชีวิตราชการอย่าง หลวงตู่ จบมาความหวังก็คือการเป็นข้าราชการ นะความเป็นข้าราชการ การเป็นข้าราชการกับ การเลี้ยงชีวิต ให้ให้มีความสมบูรณ์แบบ พวกเรามานั่งคิดกันที่นี้อาจารย์บอกว่าไม่ไหวหรอก ที่นาตรงนี้ที่หกไร่เศษ จะเป็นที่พึ่งที่ดีกว่าเงินเดือน ก็เลยมาเกิดแนวความคิดตรงนี้ขึ้นมาค่อยทำนะครับไม่ใช่ทำปุ๊บเดี๋ยวว่าไม่ใช่ตังค์ ค่อยทำมาเป็นสิบปีถึงได้ระยะนี้ นี่คือความเป็นมาครับจากที่นาที่ไม่ใช่นาแล้ว ปัญหาหลักๆก็คือเรื่องน้ำ
อ๋อ
เรื่องน้ำนี่เราไม่มีน้ำ ไหลผ่าน จะต้องอาศัยอะไรครับต้องอาศัยบ่อการขุดบ่อต้องใช้ทุน ต้องใช้ทุน ทุนดำเนินการก็ไม่ค่อยไม่ค่อยจะมี เรื่องทุนแหละครับปัญหา
<chuckles>
<laughs> ปัญหาใหญ่ก็คือเรื่องทุน ปัญหาเกี่ยวกับการดำเนินการก็คือเรื่องน้ำ มีน้ำแล้วทำอะไรก็ได้เกี่ยวกับพืชเกี่ยวกับสัตว์เกี่ยวกับสิ่งที่มีชีวิต
ค่ะ
นี่ครับคือคือที่มาจริงๆคือปัญหาแรกเลยคือน้ำ
ค่ะ
สร้างบ่ออย่างเดียว สภาพดินก็ก็อย่างที่บอกนะดินเกลือ เป็นกรดเป็นเป็น
เป็นดินดอน
เป็นดินดอนเป็นที่ดอน
ที่สูง
ที่สูงแล้วก็ จะมีหน้ามันจะเป็นเกลือ
อ๋อ
ปลูกพืชไม่ค่อยจะขึ้น
อ๋อ
เป็นที่เลี้ยงวัวควาย
ค่ะ
ที่บ่อ คือคือการมาทำนี่ เราก็ต้องอาศัยองค์ความรู้จากที่อื่นด้วยนะครับจากสำนักงานเกษตรจากสำนักงานที่ดินนะครับเกี่ยวกับการ
อ๋อ ค่ะ
การปรับหน้าดิน
ค่ะ
การปรับปรุงดิน
ค่ะ
เราก็พอทราบอยู่บ้างนะครับเพราะว่าเราก็ต้องไม่ใช่มาคิดทำด้วยตัวเองต้องหาองค์ความรู้จากจากคนที่เขารู้มาก่อนด้วย
อืม ค่ะ อาศัยองค์กรอื่นๆด้วย
อาศัยองค์กรอื่นด้วยไม่ใช่ทำเฉพาะของตัวเราเอง
ค่ะ อ๋อ
ปลูกผักปลอดสารพิษ
ค่ะ
เลี้ยงหมู เป็นหมูหลุมนะครับ เป็นหมูหลุม
ค่ะ
เลี้ยงเป็ดเทศ
ค่ะ
เลี้ยงกบ เลี้ยงปลา เลี้ยงปลามีทั้งในบ่อในกระชังและก็ในร่องสวน ครับ ปลูกเห็ด
ค่ะ
ปลูกไผ่
ค่ะ
ไผ่เลี้ยงนะครับ ปลูกไผ่เลี้ยงแล้วก็มี ผลไม้ต่างๆ
ค่ะ อืม แล้วคุณพ่อคะกิจกรรมแต่ละอย่างนี้มีงบประมาณเข้ามาช่วยยังไงบ้างเหรอคะ
อันนี้ ก็งบประมาณก็งบประมาณจาก เงินเดือน เงินเดือนของตัวเองเนี่ยแหละ
อ๋อ
ครับ ทางราชการก็ สนับสนุนโดยการเข้ามาแวะให้กำลังใจ
อ๋อ
ประโยชน์ที่ได้จากการทำโครงการนี้นะครับ
ประโยชน์ก็เป็นแหล่งเรียนรู้ให้ นักศึกษา จากมหาวิทยาลัย
อืม
แล้วก็มหาวิทยาลัยราชภัฏ แล้วก็เกษตร เกษตรอำเภอเกษตรตำบลอย่างนี้ก็เข้ามาร่วม แล้วก็นักเรียน
ค่ะ
นักเรียนก็เข้ามาศึกษาอบรมดูงาน มีการอบรมด้วย
ค่ะ
ครับของเราก็เตรียมวิทยากรไว้ มีวิทยากร ประจำ อยากได้ความรู้เรื่องอะไรเราก็ให้ได้ครับ
แล้วอ่าก็อ่าประชากรในหมู่บ้านค่ะมีส่วนร่วมในในศูนย์นี้ยังไงบ้างเหรอคะ
ก็เป็นสมาชิกในในศูนย์นี่แหละ เราก็
อ๋อ
เราก็เปิดรับสมัคร บุคคลที่จะเข้ามาเป็นสมาชิก
ค่ะ
แต่เราก็ต้องมีกติกาอยู่ว่า ใครผ่านการอบรม ที่ศูนย์เศรษฐกิจพอเพียง หรือศูนย์ป่าต่างๆจะรับเข้าเป็นสมาชิก
อ๋อค่ะ
ต้องผ่านการอบรม
ต้องผ่านการอบรมก่อน
ค่ะ
จากศูนย์ต่างๆก่อน
ค่ะ
เพราะว่าพวกนี้ถ้าถ้าถ้าได้รับการอบรมแล้วจะมีความสนใจ
ค่ะมีประสบการณ์ด้วย
อ่ามีประสบการณ์
ค่ะ
บางทีนี่พอได้เห็นบอกว่าเออศูนย์จะมีงบประมาณคนที่ไม่จริงใจก็เข้ามา
ค่ะ
แล้วก็ไม่ไม่ร่วมดำเนินการต่อ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเรารับสมัครเฉพาะ
ผู้ที่ผ่าน
บุคคลที่มีความสนใจจริงๆนะครับหรือถ้าไม่ผ่านจริงๆก็
ค่ะ
เข้ามาร่วมดำเนินกิจการอย่างกับพวกเราให้ให้เห็นว่ามีความสนใจจริงๆ
อ๋อ
คือนำเอาปรัชญาพอเพียงไปใช้กับตัวเอง
ค่ะ แล้วอ่ากว่าจะมาเป็นได้ถึงขนาดนี้นี่อ่าคุณพ่อได้นำปรัชญาในหมู่บ้านน่ะค่ะมาอ่าพัฒนายังไงที่ศูนย์ตรงนี้บ้างคะ
ตรงนี้ คือปรัชญาในส่วนของในหมู่บ้านนะครับพวกเรามีการจัดตั้งวิสาหกิจชุมชนขึ้นมา ได้นำเอาหลักการตัวนี้เข้ามาช่วยเสริม
อ๋อ ค่ะ
คือนำเอา พี่น้องในเขตชุมชนต่างๆที่สนใจไม่ใช่เฉพาะโคกล่องนะครับ
ค่ะ
ดอนดูหรืออะไรที่ได้รับทราบข่าวพวกเรามาจัดรวมกลุ่มวิสาหกิจชุมชนขึ้น
อ๋อ
เพื่อนำเอาสินค้า รวบรวมสินค้า
ค่ะ
ไปจำหน่าย
ค่ะ
อย่างหน่วยงานราชการต่างๆที่ที่เขา มาเห็นเขาสนใจคือพวกเรามีเป็นกลุ่มแล้วเป็นกลุ่มวิสาหกิจตรงนี้ศูนย์ตรงนี้ก็เป็นเป็นเป็นพี่เลี้ยงหรือเป็น เป็นศูนย์จำหน่ายให้ด้วย
อ๋อ
เป็นศูนย์ฝากขาย
เป็นศูนย์ต้นแบบเลย
อ่าเป็นต้นแบบที่จะ
ค่ะ
ที่จะ นำองค์ความรู้พวกนี้ไปไปให้กับ หน่วยงานต่างๆไม่ใช่เฉพาะนักศึกษาหรอกครับที่ที่เข้ามามาดูดูเรื่องนี้แม้แต่คนที่ปลูกอยู่ปลูกกินก็เข้ามาดู
อืมมาศึกษาได้
มาศึกษาได้นะครับ
ค่ะ
คือ เราก็ไปศึกษากับเขาเหมือนกัน
อ๋อแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน
ไม่ใช่เรา ใช่ไม่ใช่ว่าพวกเราสามารถยืนด้วยตัวเองแล้ว อยากกินอะไรก็กินทำอะไรก็ทำไม่ได้
ค่ะแบ่งปัน
เราต้อง เราต้องไปแบ่งปันแล้วก็ไปเรียนรู้ด้วย
อ๋อ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะพวกเรานะคะทุกคนก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะท่านวิทยากรทุกท่านเลยค่ะที่ได้อ่าให้ข้อมูลแล้วก็ให้อ่าเห็นถึงประโยชน์นะคะที่ได้นำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันดังที่เห็นแบบนี้นะคะและก็ขอขอบคุณที่ได้ทำให้พวกเราได้สัมผัสจริงถึงสถานที่แบบแบบจริงๆเลยนะคะก็เดี๋ยวพวกเราจะนำไปประยุกต์ใช้แล้วก็ปรับใช้ในชีวิตประจำวันในโอกาสต่อไปค่ะขอขอบพระคุณมากค่ะ